สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพศรีได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ก่อนสิไปรับชมรับฟัง ยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำไปเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะ ยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆ หรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆ พี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใด ชื่นชอบอาจารย์ใด หรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้อง บ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องจ้า ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยจ้า มาสายแน่เนาะพี่น้อง มื้อนี้หาเลขบ่พ้อ แสดงว่าเป็นวันเสาร์เพิ่นบ่ค่อยลงเลขเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งค่ะ อันนี้เป็นแนวทางไทยเด้อว่าซั่น แนวทางของคนนำคำเนาะค่ะ งวดที่แล้วคนนำคำเพิ่นให้วิ่งเข้าศูนย์ได้พี่น้อง งวดนี้เพิ่นบอกว่าวิ่งตัวเดียวบนอยู่ที่ 8 ว่าซั่นเนาะจ้าเนาะ คนนำคำเราบอกว่าวิ่งบนอยู่ที่ 8 มาเบิ่งเพิ่นให้ 8 หยังแน่พี่น้องจ้า เพิ่นเน้น 28 กับ 38 เนาะจ้ะ สามตัว 428 528 628 728 438 538 638 และ 738 ว่าซั่น นี่แนวทางของคนนำคำเนาะค่ะ เบาแน่ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง น่าจะเป็นแนวทางของแอดทอนเนาะ เด่นล่างแอดทอนงวดที่แล้วเด่น 6 ว่าซั่นเนาะจ้ะ งวดนี้เด่น 0 ว่าซั่นพี่น้อง 0 ล่าง เพิ่นน่าจะเป็น 60 บ่พี่น้อง งวดที่แล้ว 6 อ๋อ เพิ่นเฮ็ดต่อกันมางวดก่อนพุ้น 4 งวดว่างหัน 6 งวดนี้เป็น 0 0 อะไรดี 05 บ่พี่น้อง เลขวิ่งยายไพหา แต่ว่าพี่ตูนให้ดับล่าง 5 เนาะค่ะเนาะ อ่ะ ว่าไปตามสูตร ผู้ใดมักกะจั่งว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ จั่งพิจารณานำกันเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางวิ่งบน บาดเบิ่งวิ่งล่างแล้วมาเบิ่งวิ่งบน งวดที่แล้ววิ่งบนอยู่ที่ 0 เนาะค่ะ งวดนี้อยู่ที่ 8 ว่าซั่น งวดก่อน 0 งวดนี้ 8 สำหรับแนวทางของแอดทอนเนาะจ้ะ บนล่าง ล่าง 0 บน 8 ว่าซั่นเนาะพี่น้อง 8 อะไรดีเนาะจ้ะ ต่อไปแล้วจ้ะ เมื่อกี้คนนำคำกับ 8 เนาะค่ะ มาเบิ่งอันนี้แนวทางสูตรนี้ของน้าอ้วนเนาะค่ะเนาะ น้าอ้วนชนกันกับแนวทางของสูตรนี้เนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าชนกันอยู่ที่ 2 บน 29 21 22 95 59 51 52 69 61 และ 62 มักกะพิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะ จวดจาดฟาดบึ้มนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ นกก็ร้องร้องร้องตอนที่เราทำงานนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางให้ด้วยใจพี่น้อง เพิ่นมีอยู่ 03 13 23 04 14 24 05 15 25 จับ 5 กับ 6 5 6 7 ใส่เป็นหลักร้อยว่าซั่นพี่น้อง เอาพิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะ มักตัวใดก็จั่งจวดจาดฟาดบึ้มนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะพี่น้อง พิจารณาได้ค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดส้มเนาะค่ะเนาะ เพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่างวดนี้อยู่ที่97 96 06 16 3ตัวอยู่ที่606 016 096และ379แอดส้มเนาะค่ะผู้ใดมักแนวทางเพิ่นก็แคปหน้าจอเลยเนาะพี่น้องเนาะ จวดจาดฟาดบึ้มได้ค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางว่าสั่นค่ะพี่น้องคะเป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าวิ่งบนของแอดปลายฝันเนาะจ้าแต่ว่าเพิ่นเขียนว่าปลายทางความทรงจำวิ่งบน2กับ9เนาะค่ะเนาะพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของเพิ่นคือกันเนาะค่ะเนาะเพิ่นให้มาจ้าเพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง เพิ่นบอกว่าวิ่งล่าง6กับ8ตัวใดจะมาว่าสั่นเอาพิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดมิดเนาะค่ะแอดมิดบอกว่าเด่นบน2ตัวเทิงว่าสั่นแอดมิดว่ามีอยู่แคปหน้าจอเลยยายไพ่บ่ได้อ่านให้ก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเป็นแนวทางแล้วแต่ดวงเนาะค่ะเนาะเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่า29 01 03 21 19 56และ67เนาะค่ะเนาะสำหรับแนวทางแล้วแต่ดวงว่าสั่นเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มาเนาะจ้าเพิ่นบอกว่าถ้ามี6สิเอาหยังมาใส่ดีพี่น้องเอา8เนาะค่ะเพราะว่า8เอา8กับ0เป็นหยังคือว่า8กับ0เพราะว่ายายไพ่ว่า8กระดัง8กระดัง0กระดังเนาะพี่น้องเนาะถ้าเพิ่นบอกว่าถ้ามี6เอาหยังใส่ดีอันนี้เป็นแนวทางของยายไพ่ซื้อได้พี่น้องบ่แม่นแนวทางยายไพ่ออกบอกว่าถ้าเพิ่นบอกว่าถ้ามี6เอาหยังมาใส่6ยายไพ่ก็ต้องตอบว่าเอา8กับ0เพราะว่า8กับ0ดังเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางดับทุกหลักสีแดงเนาะค่ะเพิ่นมีดับ2สีเนาะพี่น้องสีน้ำเงินและสีแดงของแกดราชนกเนาะค่ะดับทุกหลักบนเพิ่นบอกว่างวดที่แล้วดับ3เอาอยู่เนาะจ้างวดนี้ดับ6ดับ6สีแดงดับ6เนาะพี่น้องเนาะเอา42งวดแล้วงวดนี้จะลดบ่เนาะค่ะพี่น้องเนาะมาตามต่อจ้าสำหรับแนวทางดับบนทุกหลักแอดรัชนกเนาะค่ะดับบนสีแดงเนาะพี่น้องเนาะจำไว้เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดตอมวาซันพี่น้องค่ะบนไหมางวดที่แล้วเด่น1กับ2เนาะจ้ะมา2เนาะค่ะงวดนี้เด่น0กับ1 0กับ1ตัวไหนจะมาวาซันเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าแล้วแต่ดวงคือกันแต่ว่าเป็นแนวทางบนนะจ๊ะ8 4กับ8เนาะจ้ะ2 4 2 4 5 7 5 7 0 8 0และ191มี4 2 7 5 0 8 1 9 2 4 5 7 0 8 0และ91เนาะค่ะไปกับพี่น้องค่ะสำหรับแนวทางแล้วแต่ดวงเนาะค่ะ มากับพิจารณาเป็นแนวทางน้ำเพลินเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดมะยมแดงเนาะค่ะ ลงให้อีกรอบหนึ่ง เพิ่นบอกว่าแอดมะยมแดงเพิ่นเตรียมหนังสือเขียนย้านบ่เชื่อว่าซั่นพี่น้อง มาเบิ่งค่ะ เอาเป็นโตแบบนี้แบบเก่าแบบดั้งเดิมของเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นให้มา เพิ่นบอกว่าเด่น 3 ว่าซั่น งวดนี้ 93 73 53 เม็ดเดียว 83 083 และ 283 สำหรับแนวทางแล้วแต่ดวงแอดมะยมแดงหันแล้วแต่ดวงสองต่อเลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง 3 เด่น 3 ตัวบนว่าซั่นพี่น้อง งวดที่แล้วหลุดเด้อค่ะเนาะ หลุดลงล่างว่าซั่นพี่น้อง งวดนี้ตามต่อ 6 7 8 ตัวใดสิมาว่าซั่น ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางมาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ เป็นแนวทางของเพิ่น เพิ่นให้มา เพิ่นบอกว่า ชุดเต็มล่างแนวทางแอดระเด่น เด่นอยู่ที่ 4 5 6 7 เนาะค่ะ ชุดเต็มแคปหน้าจอ แคปหน้าจอเลยเนาะพี่น้อง ถ้าชุดตัดเดี๋ยวยายไพเอามาให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะเนาะ สำหรับแนวทางชุดเต็มล่างของแอดระเด่น เอามาให้เบิ่งครบแล้วเด้อพี่น้อง ทั้งเต็มบนเต็มล่างเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเลขติดบน เลขติดบนของแอดคมเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่า 5 6 7 8 งวดที่ 5 แล้วนะคะเนาะ 5 6 7 8 มาตัวเลขติดบนเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางมาครบสองตัวเทิง แนวทางของแอดนำพูเนาะพี่น้องเนาะ งวดที่แล้ว 02 เนาะจ้า งวดนี้ 2358 โตใดจะมาว่าซั่น ยายไพว่า 8 ดังข้างเทิงเนาะพี่น้อง งวดนี้ 8 ข้างเทิงมาแรงเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแคปหน้าจอเลยเนาะค่ะเนาะ ยายไพบ่ได้อ่านให้ มีสองตัวบนและสองตัวล่าง แนวทางของอาจารย์ธนศักดิ์เนาะค่ะ แคปหน้าจอเลยจ้าพี่น้องจ้า
แม่ขึ้นมา
ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางใบแดงเนาะค่ะเนาะ แนวทางใบแดงเพิ่นให้มาบอกว่า 702 703 452 453 เนาะจ้ะ 61 62 74 และ 75 สำหรับแนวทางใบแดงเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางคู่โต๊ดบนว่าซั่น คู่โต๊ดบนบอกว่า 40 กับ 49 มักตัวใดกะจั่งจวดเด้อว่าซั่นเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางดับสีดำเนาะค่ะเนาะ ดับบน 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 งวดที่แล้วดับ 5 เนาะค่ะเนาะ งวดที่แล้วแอดรัชนกบอกว่าดับ 5 เนาะจ้ะ มา 202 งวดนี้ดับ 7 อ่ะ 6 กับ 7 ยายไพดับไปแล้ว จวดจาดลองเบิ่งค่ะพี่น้องคะ พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะเนาะ อันนี้คือดับบนของแอดรัชนกอีกสูตรหนึ่งเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของจานแมวเนาะพี่น้องเนาะ จานแมวงวดที่แล้วเข้า 02 เนาะจ้ะ งวดนี้ 8 84 85 94 และ 9 เอ้ย 95 และ 96 84 85 95 และ 6 ตัวใดสวยพี่น้อง ว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะค่ะ จานแมวเข้าบ่อยมากเนาะค่ะ สำหรับผู้ใดมักแนวทางจานแมวเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางมาครบบนของอาจารย์ท่านนี้ งวดที่แล้วเข้า 02 เนาะจ้ะ ตามต่อจากงวดนี้เพิ่นบอกว่า 1 2 3 5 7 8 0 มาครบสองตัว สามตัวบน งวดที่แล้ว 202 เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางมาครบสองตัวล่าง มาครบสองตัวล่าง แนวทางของแอดวิรัตเนาะ งวดที่แล้ว 66 เนาะจ้า งวดนี้ 01 015 01258 มาครบสองตัวล่างเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า เฮามาปิดท้ายด้วยแนวมาครบสองตัวเทิงเนาะค่ะ มาครบสองตัวเทิงงวดที่แล้วเข้า 02 เนาะจ้ะ งวดนี้ 901 356 4 901 3456 เนาะจ้ะ มาครบสองตัวเทิงเนาะค่ะเนาะ พิจารณาได้เนาะค่ะ มาครบบน บ่ได้แม่นสิแม่นสามตัวพุ้นบ่พี่น้อง เอาพิจารณานำเพิ่นได้เนาะค่ะ ท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้า ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุผู้สุคนเนาะค่ะ ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้า ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า